จริงๆเราเราคุยกันมาสักพักแล้วกับพี่ปอนอะไรเงี้ยมันไม่ใช่แบบที่แบบ ใช่ มันไม่ใช่เป็นการปุ๊บปั๊บอะไรเงี้ยแล้วเราก็รู้สึกว่าเออเราอยากลองทำด้วยตัวเองอะไรเงี้ยพี่ปอนก็สนับสนุน ดูมันดูแบบว่าออกจากค่ายอะไรอย่างงี้ใช่ไหมจริงๆเราก็ยังทำงานด้วยกันอยู่ปกติครับมันไม่ได้มีอะไรแบบดูยิ่งใหญ่ขนาดนั้นครับอยากลองทำทุกอย่างด้วยตัวเอง direction ต่างๆ อยากลองวางด้วยตัวเองอะไรเงี้ยผมมันก็เลยกลายเป็นว่าเออผมลองทำด้วยตัวเองเลยดีกว่า จริงๆ ใช่ก็จริงๆ ก็อยากจะแบบให้ทุกคนที่อยู่ที่นั่นก็เป็นแฟนคลับแล้วก็เพื่อนๆด้วยที่ที่รู้พร้อมกันเพราะมันเป็นการปิดฉากโชว์ KinnPorsche พอดีด้วยอะไรเงี้ยก็อยากให้มันเป็นแบบการปิดฉากที่สมบูรณ์ ผมไม่รู้ว่ามันดีที่สุดไหมนะ แต่ว่ามันเป็นสิ่งที่ผมอยากทำจริง ในเวลานั้นจริง ๆ แล้วก็ผมรู้สึกว่าถ้าผมได้ลองทำอะไร แบบเนี้ยสักครั้งหนึ่งในชีวิตผมว่ามันก็คุ้มดู คือไม่เชิงงานงานเพลงผมผมโฟกัสอยู่แล้วอะไรเงี้ยงานแสดงก็ยังมีอยู่แต่ว่าแค่อยากอย่างที่บอกคืออยากลองทำด้วยตัวเอง อยากลองดูด้วยตัวเองอะไรเงี้ยมันก็ยากขึ้นนะครับ <laughs> มันยากขึ้นอยู่ เพราะว่าเราก็มีทีมงานของเราเองที่แบบเลือกมาแล้วก็เอ่อมันมี process ข้างในที่เยอะมากๆ ในการวาง direction ของตัวเองก็ตาม แล้วก็ในการรับงานเองก็ตามอะไรเงี้ยแต่ว่าถามว่ามันสนุกไหมมันสนุกมาก ผมชอบมาก